ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดจริงไหมคะ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องสินค้ามีตำหนิ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ก็มารวมกันที่คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นเทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สิบสี่ นะคะ หกหนึ่งขีดสอง นะคะ มีลูกเดียวนะคะที่เป็นตำหนิ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ อันนี้ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้เราลดให้นะคะ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ มาดูตำหนิของสินค้า อันนี้เป็นเทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สิบสี่ นะคะ ไส้ สามพัน นะคะ ตัวนี้ก็จะติด boost ไวกว่าตัวที่เป็น หกหนึ่งขีดห้า นะคะ เป็นงานของ SMT อ่ะ อันนี้แกะกล่องให้ดูเลยนะคะ จัดส่งฟรีด้วยนะคะ สามพันห้าร้อย บาท โอเค ตำหนิของอันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีรอยอยู่ข้างหน้า อันนี้มีตัวเดียวนะคะ เทอร์โบตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาท มีตัวเดียวนะคะ อ่ะ ให้ดูชัดๆไปเลย ใบก็ปกติไม่บิ่นใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ก็รับประกันน้ำมันรั่วซึม หก เดือนนะคะ รถที่ใส่ได้นะคะ ก็เป็น D-Max Vigo เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นเทอร์โบแต่งของ SMT นะคะ อันนี้มีลูกเดียวนะคะ สามารถกดสั่งได้ใน Shopee เลย ตัวนี้ก็จะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่รวมอุปกรณ์ติดตั้งนะคะ ลูกค้าต้องซื้อน็อต น้ำมันนะคะ สายน้ำมันเลี้ยงแกนสายไหลกลับแบบตรงเพิ่มนะคะ น่าจะประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเทอร์โบเปล่าเนาะ มาดูกันที่ตัวต่อไปนะคะ เป็นเทอร์โบ สามพัน ปาก สี่สิบสี่ ไส้ ศูนย์สี่ นะคะ รหัส อาร์ หกหนึ่งขีดห้า ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ได้กับรถ D-Max Vigo เครื่อง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะคะ ตัวนี้มีอยู่ สิบเก้า ลูกเท่านั้นนะคะ เป็นสินค้าที่มีตำหนิเหมือนกัน อ่ะ มาดูไปพร้อมกันเลยว่าตำหนิยังไงนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ รับประกันน้ำมันรั่วซึม หก เดือน โอเค ราคานะคะ ปกติ ห้าพันสามร้อย บาท เราลดให้นะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วย ไม่รวมอุปกรณ์นะ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้มีอยู่ สิบเก้า ลูกเท่านั้น กดสั่งซื้อได้ใน Shopee อ่ะ มาดูตำหนิไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะ เป็นบิ่นๆแบบนี้ อ่ะ ใบ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วเราก็รับประกันให้เหมือนเดิมน้ำมันรั่วซึม หก เดือนนะคะ เป็นเทอร์โบของ SMT ตรงนี้ก็มีขีดนิดนึง ประมาณนี้ แต่ละตัวเราก็จะมีตำหนิไม่เหมือนกัน นี่หน้าแปลนห้ารูนะคะ นี่ด้านหลัง ใบหลังนะคะ เห็นไหมว่าไม่ได้มี ตำหนิอะไรเยอะ มีนิดหน่อย ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องของที่มีตำหนิ แต่ว่าใช้งานได้ปกติ ส่งฟรีให้นะคะ เราคัดเลือกมาแล้วว่าตำหนิ อันนี้ก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ มีแค่ สิบเก้า ลูกเท่านั้น โอเค มาดูกันที่สินค้าตัวต่อมานะคะ ก็คืออินเตอร์คูลเลอร์แบบเชื่อมเขานะคะ ใส่แทนหรือที่เรียกว่าอินเตอร์แทนที่เดิมนะคะ ใส่แทนอินเตอร์แทงพลาสติกแทนที่เดิมเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นของ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะคะ ขนาด ห้าหนึ่งศูนย์คูณสองสามศูนย์ หกสิบห้า นะคะ พอเวลาตั้งตรงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาอันนี้ก็จะต่ำนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นงานควันนะคะะมาดูกันที่ตำหนิของสินค้าตัวนี้นะคะ ว่ามีตรงไหน อันนี้มีตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ยกเว้นกรณีหินกระเด็นหรือว่า รถชน อันที่เราเห็นได้ชัดๆนะคะ ตัวแรกก็คือตรงนี้นะคะ จะบุบนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยบิ่นนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ราคา พันห้าร้อย นี่คุ้มมากๆนะคะ มีตัวเดียว นี่มีตรงนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เรารับประกันให้ด้วย มาดูกันที่ตัวต่อไปนะคะ เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะคะโอเค อันนี้ก็จะตั้งอยู่ในลักษณะนี้ เขาก็จะยกสูงขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นะคะอ่ะ อันนี้ก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ความหนาก็ สองจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะคะ ใส่แทนที่อินเตอร์เดิมที่เป็นแท้งพลาสติกเข้าไปได้เลย โอ้ มีตรงนี้นิดนึงนะคะ บิ่นนิดนึง ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ จะส่งฟรีให้ด้วย แล้วยังมีรับประกันอยู่นะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ซื้อไปใช้งานได้เลย โอเค ต่อมานะคะ มาดูที่อินเตอร์คูลเลอร์ของ Flex เรานะคะ อันนี้ก็เป็นของที่มีตำหนิแล้วก็เอามา sale เหมือนกันนะคะ มีจำนวนจำกัดเนาะ มาดูกันที่สองตัวแรกอันนี้นะคะ จะเป็นแบบฟินซ้อน อันนี้คือไซส์ ห้าห้าศูนย์ นะคะ อ่ะ ดูเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วขึ้นสดได้เลย หรือไปเชื่อมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรี สามารถสั่งเข้ามาได้ใน Shopee นะคะอ่ะมาดูตำหนิกันไปทีละส่วนนะคะ แทบไม่เห็นตำหนิเลย มาดูข้างหลังนะคะ ตัวนี้มีอยู่แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ สั่งเข้ามาได้เลย ได้อินเตอร์สวยๆไปใช้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ หกร้อย นะคะ ของ Flex เนาะ อันนี้จะใส่กับเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ก็ได้ ก็จะมีตำหนิตรงไหนคะ มาดูกัน ตรงนี้มีบุบนิดนึง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยสวยเนาะ สีเลอะนิดนึง เห็นชัดไหมคะ ยกให้ดู สวยเลยนะคะ ได้ไปคือคุ้มมาก มีรอยนิดหน่อยไม่มีผลต่อการใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ให้ดูข้างหลัง โอเค ตัวนี้นะคะ ขนาด หกร้อย นะคะ แท้งใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีของแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นเนาะ ระบายอากาศได้ดีกว่า อินเตอร์คูลเลอร์ทั่วไปหลายเท่านะคะ โอเค มาดูกันที่ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้กันในรถแข่งนะคะ อ่ะ สังเกตดูนะคะ ใหญ่มากแล้วก็หนามาก อันนี้มีอยู่แค่ ยี่สิบห้า ลูกเท่านั้นนะคะ มีตำหนินิดหน่อย ไม่มีผลต่อการใช้งาน จัดส่งฟรีให้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปขึ้นสด หรือไปเชื่อมต่อได้เลย ใส่กับรถอะไรก็ได้เนาะ ขับมันๆเลยตัวนี้ระบายอากาศได้ดีมาก ดูความหนาของมันข้างๆนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรี กดสั่งได้ใน Shopee โอเค มาดูตำหนิที่แต่ละส่วนนะคะ เอามาดูตรงนี้ก่อน ก็จะมีบุบบ้างนิดหน่อยนะคะดูไม่ออกเลยว่ามันมีตำหนิ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็มีรอยนิดหน่อยนะคะ ได้ไปนี่คุ้มมาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มี ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะคะ ด้านนี้มีอะไรไหม มี ตรงนี้มีฟินบิ่นนิดหน่อยนะคะ มาดูกันที่ตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็นไซส์ สี่ห้าศูนย์ สามร้อย คูณ เจ็ดสิบหก นะคะ อันนี้ก็มีตำหนินิดหน่อย ตัวนี้มีอยู่แค่ สิบ ตัวนะคะ มีอยู่แค่ สิบ ตัวราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สวยๆเลย ก็มีตำหนิแค่นิดหน่อย ไม่มีผลต่อการใช้งาน รับประกันเหมือนเดิมนะคะ แนะนำนะคะสำหรับรถที่มีการ modify เพิ่มขึ้น หรือว่ามีการ remap ใส่กล่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนอินเตอร์นะคะ ตำหนิอันนี้ก็จะแบบเป็นแบบรอยเชื่อมไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่ค่อยเรียบประมาณนี้อ่ะตรงนี้ก็มีดำๆนิดหน่อย แต่ละตัวใน สิบ ตัวนะคะ ก็จะมีตำหนิที่ไม่เหมือนกันอ่ะดูตรงนี้ มีแค่นิดหน่อยนะคะ เราก็มีรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งาน นะคะ รั่วบวมแตกยกเว้นกรณีที่โดนหินกระเด็นใส่หรือว่ารถชนนะคะ โอเคสวยๆเลยตัวนี้สำหรับสินค้าที่มีตำหนินะคะ เราก็ลูกค้าสังเกตดูนะคะ ว่าจะมีรอยบากแบบนี้อยู่ตรงด้านข้างนะคะ อันนี้ก็เพื่อป้องกันอู่ที่มาซื้อของเรานะคะ แล้วเอาไปขายต่อบวกกำไรอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งลูกค้าจะไม่ได้ซื้อในราคาที่ถูกที่เราขายนะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่สินค้าประเภทหม้อน้ำนะคะ อันนี้ก็มี ตัวที่มีตำหนิอยู่หลาย ๆ ตัวเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น หม้อน้ำสำหรับ All New D-Max Euro สามขับสองนะคะสำหรับสำหรับเกียร์ธรรมดาเนาะรับประกันปกตินะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีการรับประกันเหมือนเดิมนะคะ มาดูตำหนิแต่ละจุดนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้าง อันดับแรกเลยตรงนี้จะเห็นชัดๆนะคะ อันนี้เราบอกกันตรงๆ คุยกันตรงๆนะคะ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้าง ถ้ารับได้ก็โอเคเนาะไม่มีผลต่อการใช้งาน หูมันจะบิดอยู่อย่างนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปดัดได้โอเค ด้านข้างนะคะ มันจะบุบเข้าข้างอย่างนี้ ถ้ามองมองจากด้านตรงๆนะคะ เราจะเห็นว่ามันโค้งเข้ามาอย่างนี้นิดนึง ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ หม้อน้ำปกตินะคะ แท้งตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีการทำความร้อน หรือว่ารถที่มีการ modify เพิ่มขึ้น อุณหภูมิหม้อน้ำมันก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแท้งที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็จะทนต่อการใช้งานนะคะตำหนิต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบรอยบิ่นของฟินอย่างนี้เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็มีบิ่นบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน สบายใจนะคะ รับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ จะส่งฟรี หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะะตรงนี้ตรงที่ปุ่มเนาะ แล้วก็ฝากลูกค้านิดนึงนะคะสำหรับสินค้าร้านเราที่มีการตำหนิที่เราเอามาขายสินค้าที่มีตำหนิเนาะตรงจะมีรอยบากตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีรอยบากตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าส่ง หรือเจ้าอื่นมาแอบอ้างเอาไปขายนะคะ โอเค ทั้งสองแบรนด์นี้นะคะ ก็เป็นหม้อน้ำของแบรนด์ SMT แล้วนะคะ จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แบรนด์ SMT โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่สินค้า sale ประเภทอินเตอร์คูลเลอร์แบบควันเชื่อมปากนะคะ ก็ยกชุดแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวอินเตอร์ แล้วก็มีท่อมีท่อยางเข็มขัด แล้วก็มีกล่องเปลือยแบบนี้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์แบบควันควันเชื่อมปากนะคะของ All New สองจุดห้า นะคะ ขนาดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบคูณสามร้อยคูณเจ็ดสิบหก นะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่เราวางขายหน้าร้านแล้วเราเอามา sale เนาะ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะ ฟินมีการบิ่นบ้างนิดหน่อย อันนี้เป็นอินเตอร์ของ SMT นะคะ ปกติแล้วนะคะ อันนี้อยู่ที่ชุดละ หกพันห้าร้อย นะคะ ทั้งชุดแบบนี้นะคะ ชุดใหญ่ๆแบบนี้เลยปกติ หกพันห้าร้อย ตอนนี้เราเอามาลดราคานะคะ เหลืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท เหลือเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะคะ ยกเว้นท่อยางเข็มขัดรับประกัน หนึ่ง ปี อันนี้มีตัวเดียวนะคะ มีตัวเดียว กดสั่งเข้ามาได้ใน Shopee เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นของ หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะคะอ่ะขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าห้าศูนย์คูณสองสามศูนย์คูณเจ็ดสิบหก นะคะโอเคมามาดูความหนาข้างๆนะคะ อันนี้นะคะราคาปกติทั้งชุดแบบนี้ท่อยางเข็มขัดท่อนะคะ แล้วก็อินเตอร์ แล้วก็เป็นชุดกรองเปลือยแบบนี้นะคะ ครบชุดปกติอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นของที่เราวางขายหน้าร้าน ไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ รับประกันการใช้งานให้ปกติเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่มันอาจจะมีบ้างที่รอยควันไม่ค่อยสวยนะคะ แบบนี้ถ้าไม่ซีเรียสเนาะก็ซื้อไปได้เลย อันนี้ก็มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะ อันนี้สำหรับรถวีโก้มีจมูกนะคะไซส์สี่ห้าศูนย์เนาะตัวนี้นะคะมีตัวเดียวเหมือนกันเป็นงานของ SMT นะคะ ทั้งชุดแบบนี้เรียกว่าชุดควันเชื่อมปากนะคะ ได้ทั้งอินเตอร์ท่อแล้วก็ชุดกรองเปลือยนะคะ แบบนู้นนะคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะ ปกติราคา หกพันห้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของมีตำหนิแล้วก็เราเอามา sale เนาะอย่างที่บอกทั้งชุดแบบนี้นะคะ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีตำหนิตัวไหนบ้างเนาะแผงมันก็จะชำรุดนิดนึง แต่เรารับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ ว่าไม่มีผลกับการใช้งานตรงนี้นะคะ โอเค แล้วตามนี้ก็จะมีบิ่นบ้างนิดหน่อย ประมาณนี้มีตัวเดียวนะคะ เหลือ สามพันห้าร้อย บาท กดสั่งได้ใน Shopee นะคะ โอเค และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะคะอ่าเป็นน้องไซส์เล็กของเรานะคะ ราคาทั้งชุดแบบนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของที่เราวางขายหน้าร้าน แล้วก็มีตำหนินิดหน่อยเนาะอ่าเราลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อย นะคะ มีชุดเดียวนะคะ ก็จะได้ชุดกรองเปลือยแบบนี้ อินเตอร์ แล้วก็ท่อยางเข็มขัดครบชุดแบบนี้เลยนะคะ ในราคา สองพันเก้าร้อย รับประกันให้ปกตินะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ซื้อไปใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่ตรงนี้มีตำหนินิดหน่อยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่าเราคุยกันตรงๆเนาะชี้กันได้เห็นเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็รับประกันการใช้งานให้เหมือนเดิมเนาะไม่มีผลต่อการใช้งาน โอเคค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อเนาะก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าที่มีตำหนิในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ ได้ในร้าน Shopee Siam-motorsport ของเรานะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าไปที่สินค้าตัวนั้นนะคะ แล้วก็กดตัวเลือกสินค้าที่มีตำหนินะคะ เราจะมีเขียนระบุไว้ให้ค่ะ รบกวนลูกค้านะคะ อย่ากดสั่งเล่นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดโอกาสลูกค้าคนอื่นที่สนใจซื้อสินค้าของเราจริงๆนะคะ เพราะว่าจำนวนมันมีจำกัดเนาะ อันนี้รบกวนนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ